สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ โชว์ดอกไม้อีกแล้ว ต้นไม้อีกแล้ว ก็ทำยังไงอ่ะ ก็คนมันรักนะจ๊ะ อยากให้เห็นความสดชื่นของดอกไม้ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ ทุกวันค่ะ จะได้ชมทุกวันเลย ว่านสี่ทิศค่ะ อันนี้ Black Magic นะคะ Black Magic สวยงาม ต้นอ่อนกำลังขึ้นค่ะ สะพรึบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่อยๆนั่ง เดี๋ยวแท็บเล็ตล้ม วันนี้ ก็มาคุยไปกินไปอีกแล้ว แดงโซดาค่ะ ของโปรด วันนี้เรามากินไข่ตัว ซื้อไว้แช่ฟรีซในห้องฟรีซยังอยู่อีก5 ลูก จะดีเปล่าไม่รู้นะคะ ก็กินดู ซ้อนใหม่ซ้อนใหม่ ก่อนจะกินเราก็มาคุยกันก่อนนะคะ นี่ก็เริ่มด้วยดอกไม้สวยๆใช่ไหมอยากให้สดชื่นเหมือนกัน บางครั้งนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ที่เราปลูกมาเนี่ยค่ะ มันสวยงามดี มันช่วยให้เราจิตใจดีขึ้นนะคะ ไม่เครียด คลายเครียดนะคะ มองเขาแล้วก็สดชื่นนะคะ คือช่วงนี้เราจะ เหนื่อยมากเพราะว่า คือตัวเองนะคะถ้าตัวเองไม่ป่วยนะมันก็จะไม่เหนื่อยค่ะมันสู้ได้ สู้มาทั้งชีวิตแล้วสู้อีกแค่นิดหน่อยก็สู้ได้ คือถ้าตัวเองแข็งแรงใช่ไหมคะพาแม่ไปนู่นนี่พ่อไปนู่นนี่หมายถึงว่าไปรักษาตัวเนาะเราก็จะไม่เหนื่อยเราก็จะไม่ท้อ แต่พอเราป่วยอะร่างเรายังไม่ไหวร่างเรานี่แทบจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบลูกต้องเข็นหาหมอแล้วนะ แต่ว่าก็ทำไม่ได้ ก็ ต้องเข็นแม่ ก็บางครั้งเนี่ยแล้วครั้งต่อไปนี่คือเราต้องพาไปเอง สองกล้อง อีก2รอบนะคะ คือถ้าลูกเราเขาติดงานเนี่ย เราจำเป็นต้องไปก็ไม่รู้ค่ะตายเอาดาบหน้านะคะ <laughs> ว่าจะยังไงก็ เพราะเราจะวูบขับรถแล้วก็วูบบ่อยเหมือนกัน วูบช็อตสั้นๆแต่ช็อตสั้นๆนี่ก็ อุบัติเหตุได้พยายามไม่ขับรถ ขับช้าๆนะคะ ก็หมอนัด8 โมงนี่ว่าจะไปตั้งแต่2นะ กะจะให้ไปเลยกับ ขับรถก็คือสัก3 ชั่วโมง ให้ไปเลยว่าแบบ ไปแบบช้าๆ เกิดอะไรขึ้นมันก็จะได้แบบไม่ต้อง ไม่รุนแรง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คือตั้งแต่เรียนมาก็อยู่คนเดียว คือเป็นคนชอบสันโดษด้วยนิสัยของตัวเองนะคะ ชอบสันโดษ ชอบเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก จนคนก็คิดว่าเรานี่ไม่เอาใครไม่อยากคบไม่คบเพื่อนไม่อะไรอย่างเงี้ย บางทีบางอย่างก็ เรามีเป็นบางอารมณ์ที่เราอยากเจอเพื่อนนะแต่ก็เจอเพื่อนจริงๆนะได้คุยได้พูด ไม่ต้องเจอเป็นหมู่เป็นเหล่ามากมายเพราะว่า มันคุยกันไม่ทั่วไม่ถึง เจอกันเฉพาะคนได้นั่งได้พูดได้คุยกันนิดหน่อยเจอหน้าเห็นหน้าก็หายคิดถึงนะคะก็แต่ถ้าเจอกันหมู่มากเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะมัน คุยกันก็ไม่ทั่วถึง ก็จะมีอยู่คนสองคนที่พอจะเจอกันบ้างแต่ช่วงโควิดนี่ไม่เจอใครเลยค่ะเพราะว่า ไม่ออกไหนเลยจริงๆงานศพนี่คือ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปเลยแต่ว่าถึงจำเป็นก็ไม่ได้อยากไปเพราะว่า ก็ยังเชื่อโบราณนะคะว่าโรคกระดูกเนี่ยมันจะแสลงกับงานศพ มันก็ปวดจริงๆนะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อไม่เชื่อแต่เราก็เชื่อเพราะมันปวดจริงๆค่ะถ้าเราไปงานศพเนี่ยจะปวดมาก ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ก็เชื่อ ก็มีพ่อที่เคารพคือเพื่อนพ่อนะคะก็จะสนิทกับพ่อมากเสียชีวิตก็ไปกราบศพเขาค่ะ ก็ตัดสินใจเพราะว่าเพื่อนสนิทกับพ่อมากแล้วเราก็เป็นเพื่อนกับลูกเขาเนาะก็เพื่อนสนิทกันเนาะ ก็ไป คือไปแบบจรวดมากไปกับพ่อ คือแม่ก็อาการไม่ดีคือทิ้งไม่ได้ทิ้งอยู่เกิดน็อกไปก็ไม่ได้ต้องรีบไปกันสองคนกับพ่อใช่ไหมคะพาพ่อไปพ่อ ก็ไปถึงก็เราพ่อยังทักทายกับลูกสาวเขาอะไรบ้างเพื่อนเราเนี่ยแหละ เรานี่พุ่งไปกราบศพพ่อพ่อรักเขาเรียกพ่อรัก เพื่อนสนิทกัน เขาจะเรียกพ่อรัก กราบศพปุ๊บเราก็คุยกับ ภรรยาผู้ตายนะคะแม่รัก ของพ่อนะคะก็คุยแป๊บนึงแล้วก็รีบขอตัวกลับ พ่อก็ไปกราบศพเพื่อนเขา โบราณเชื่อไว้บ้างก็ดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามากินไข่ตัวโชว์ อีกที ชอบเป็นอะไรที่ชอบมากค่ะวันนี้เรามี ทิชชู่เป็นของตัวเอง นี่ ผักแพ้วจำได้แล้วผักแพ้วของเราเองยอดไม่ค่อยมีค่ะแมลงมันกัดกินหมด ขนาดเผ็ดๆนะมันยังกินเลย แมลงพวกนี้ อันนี้ watercress สีเขียวสีแดงไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่เพี้ยลงจังเลยค่ะเดี๋ยวฉันหาวิธีปราบ ฆ่าหมูอีกแล้ว อันนี้ กระเทียมโทนดองค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เราก็จะมาลองกินเอาลูกไม่แตกก่อนดีกว่าน่าจะอร่อย เดี๋ยวก่อนแล้วกันลูกนี้ กลิ่นไม่ค่อยจะสบอารมณ์ ไม่ค่อยจะสมใจปองเท่าไหร่กลิ่นแปลกๆคือไว้นานมั้งคะ นี่ไม่มีกลิ่นก็แปลกเนาะก็อยู่ในช่องฟรีซเนาะไม่น่าจะเสียได้เลย เอาน้ำทิ้งค่ะไม่กล้าซดละ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คือ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตัดตัวทิ้ง เพราะว่ามันไม่สดอะค่ะ ช้อนช้อนช้อน ขอตัวทิ้งหน่อยนะคะนี่ค่ะ เขายังเป็นตัว เจลอยู่วุ้นอยู่วุ้นอยู่ เราก็จะกินแต่ไข่แดงนะคะ ดม <laughs> พิสูจน์ค่ะ มันค่ะ กระเทียมมันจะดักไขมันเนาะ ดักคอเลสเตอรอล ผักแพรวอร่อย <coughs> ฉุนกระเทียม ต้องดมทุกลูกเลยค่ะเผื่อมันเน่า ถ้าไม่เน่าก็ไม่เป็นไร ถ้าต้มใหม่ๆนี่ซดน้ำไงแบบครูเขาค่ะเขาทำก็ซดน้ำ ตอนนี้ไม่กล้า เอาลูกออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะน่ากินมาก ลูกดูไม่โสภาค่ะ เพราะมันนานแล้วไงคะมันก็ ไม่น่ารักเท่าไหร่ละ ไข่มันนานแล้วค่ะช่องแค่ฟรีซไว้อะค่ะ สั่งมาแล้วกินไม่หมด เนี่ยไข่ขาวจะเป็นสภาพนี้ค่ะ จะแข็งเหมือนยางรถยนต์เลย มันจะมันมากค่ะ โทษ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  ชอบผักแพรว นี่ก็เผ็ดๆดีค่ะ ตอนช่วงหัวเทปนะคะ ทำวิดีโออ่ะเราจะโชว์ดอกไม้ สวยๆอยากให้ดูด้วยค่ะ สวยไหมคะ อยากให้คนดูวิดีโอนี้ มีความสุขไปด้วย เนาะดูของสวยๆงามๆเนาะ วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรนะคะเป็นการพูดคุยกันธรรมดา เราทำคลิปค่ะเราอัดคลิปซึ่งเราจะสนทนากับคนอื่นไม่ได้นะคะ คืออ่านตามคลิปไปได้แต่ว่า ทำ YouTube นี่คือทำแบบโง่ๆเซ่อๆสมัครแล้วทำติดมาหนึ่งช่อง ตอนแรกเป็นช่องคุณนายสามโนแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวดีเจ้า ถ้าคนเข้าไปดูก็เอ๊ะนี่อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยพูดก็คือถึงไม่กล้าที่จะอ้อนวอนให้แชร์เพราะแชร์ไปก็ <laughs> เป็นคนคนหนึ่งที่พูดคุย ไม่ได้ว่าวิธีทำอาหารกินอย่างอร่อยอร่อยกินเสียงดังกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีจะแข่งกับเขาอย่างนั้นเนาะ จริงอะอยากทำ อยากกินโชว์อย่างเดียวค่ะมันถนัดของถนัด แล้วก็อาจจะหลังโควิดก็อาจจะเป็นพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้บ้างนะคะวัดวาค่ะสิงห์บุรีมีแต่วัด แต่ถ้าแม่ป่วยขนาดนี้แม่ตอนนี้แม่ป่วยแล้วละไม่ได้แม่น็อกนะคะ แม่แกจะน็อก ก็จะละไม่ได้ ห่างไกลไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตาม10คนเดี๋ยว10เดี๋ยว9ไม่รู้ใครเปลี่ยนใจบ่อยจัง ก็ไม่รู้ระบบเขาแล้วค่ะต้องทำยังไงให้มี คนติดตามเยอะๆ แต่ถ้าคนติดตามก็คือ ถ้าเราสดได้อะมันก็จะมีเพื่อนๆเราเข้ามาคุยกับเราทักทายเราได้ใช่ปะแต่จะอ่านทันไหมแล้วมีแท็บเล็ตอันเดียวเนี่ยมันต้องมีถึง2เครื่องนะคะเพื่ออีกเครื่องนึงอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะ อีกเครื่องนึงก็ มันถ่ายทอดบันทึกเทปไปอย่างนี้ หรือว่าถ่ายทอดสดได้เลยก็ดี เป็นการไลฟ์สดนะคะไม่ถ่ายทอดสดหรอก แต่นี้เราไม่มีอุปกรณ์นะคะก็ทำเทปไปทำแบบเราสนุกอะค่ะ ก็ดีขอบคุณผู้ติดตามนะคะ เบื่อกันไหมอะอย่าเบื่อนะ เรามีความสุขค่ะที่ได้ทำวิดีโอนะคะ ก็อยากคุย อยากบอกอยากเล่า บางครั้งบางอย่าง เราก็พูดไม่ได้นะคะ แต่พอเราได้มานั่งคุยอย่างเงี้ย ระบายออกบ้างอย่างนี้เนาะ แล้วก็ดูดอกไม้สวยๆสวนหย่อมเราที่เราทำไว้2ปีนี้ได้สวนหย่อมมา1สวนหย่อม ก็หลายตังค์เนาะสวนหย่อมสวนหย่อมเนี้ย มันคือปลวกเก่าอะค่ะเป็นโคกถ้าบ้านนาจะเรียกว่าโคกเก่าซึ่งต้นไม้รกรุงรังอะ ต้นไม้สารพัดรกรุงรังมากเราก็มาทำปรับเป็นฐานเป็นขั้นบันไดเป็นสเต็ปเป็นชั้น เป็นชั้นแล้วก็ปลูกแต่ตอนนี้นะคะ ฟ้าทลายโจรได้ยึดพื้นที่ดอกไม้ของเราหมดแล้ว ต้องทำลายเขาบ้างเลยค่ะเขาเยอะเกินไป ก็ยังมีปลูกบ้างค่ะปลูก ก็ข้างหลังนี่จะให้เป็นพื้นที่ของฟ้าทลายโจรแต่ข้างหน้านี้พยายามจะให้เป็นดอกไม้อยู่นะแต่ฟ้าทลายโจรเขาก็มาย่ำยีเหลือเกิน <laughs> เขามารวบหมดเลยนะคะรวบหมดเลยตอนนี้จะถอนออก ถอนต้นไม้ก็พิการแล้วค่ะเพราะเขา ฟ้าทลายโจรเขายึดพื้นที่มานานแล้ว ตอนนี้นะคะ อาการ SLE ก็แย่หนักนะ มันจะเหนื่อย มันจะเพลีย เพลียแบบบางครั้งนอนทั้งวันอะ ตอนนี้เป็นคุณนายตื่นสายค่ะ ตื่น8 โมง 9 โมง 9 โมง 10 โมงอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่เกิน10 โมง เพราะต้องบังคับตัวเองให้มากินข้าวเช้า ทุกคนนอนดึก ถ้าหลังจากตื่นแล้วโอเคค่ะ ล้อเคลื่อน ทำงานได้เรื่อยๆไป ซักผ้าซักผ่อนถูบ้านถูช่อง ทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวถึงเวลาเย็นก็เข้าครัว ไปนั่งกินข้าวเย็นในครัวนิดนึง แล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน เช็ดถูในครัวเสร็จ ก็จบ1วัน ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ดูแลแม่ตอนเขาเจ็บป่วยค่ะ ถ้าตอนที่ดีๆกันอยู่อย่างนี้ยังเดินต่อแตะหน่อยยังทำอะไรได้ ก็ทำค่ะ เขาก็ทำนะคะ เขาทำอาหาร ตอนเช้าก็ทำผัดนู่นผัดนี่ต้มนู่นต้มนี่ต้มผักอะค่ะ เราก็ต้องกินกับเขา เขาทำอะไรเราก็ต้องกินกับเขา เพราะว่า ไม่ทำเองก็อย่ามีปัญหาเนาะ <laughs> ว่าจริงๆก็คือ ตอนนี้ก็เตี้ยอุ้มค่อมค่ะ เราก็แย่ รู้เสียงใครฟันอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่สวนมีคนเข้ามานะคะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ คิดถึงนะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ก็ได้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe อะไรสักอย่าง Subscribe ใบมะกรูดอะไรที่เขาพูดกันเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ